เป็นไงคะ
อ่านั่นแหละครับ ลองเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่านะฮะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เที่ยวสระบุรีแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ผมจะชวนไปเที่ยวอีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ซึ่งก็มีพรมแดนติดต่อทางภาคใต้ของประเทศเรา
ค่ะ
นั่นก็คือประเทศ
มาเลเซีย
มาเลเซีย
มาเลมาเล
<laughs> ถูกต้อง
ดีมาก
ใครกำลังวางแผนจะท่องเที่ยวกันอยู่นะครับ หลายคนอาจจะยังนึกไม่ถึงสำหรับประเทศนี้
ค่ะ
บางทีหลังจากดูรายงานพิเศษนี้แล้วอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากไปเยือนกัวลาลัมเปอร์สักทีนะครับ
อืม ค่ะ
เราเก็บบรรยากาศมาให้นะครับ ขออาสาเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับ โดยคุณพันพิไลปุกหุดนะครับ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าว ซี เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ของเรา
ค่ะ
พาเที่ยวกัวลาลัมเปอร์ใน หนึ่ง วันครับ
ธงชาติมาเลเซียได้รับการประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงาม โดยรอบอาคารบ้านเรือน ตลอดจนอาคารตามสถานที่ราชการและเอกชนต่างๆ ในประเทศมาเลเซีย เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในวันชาติมาเลเซีย ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก กันยายนของทุกปี เช่นเดียวกับธงชาติบริเวณจัตุรัสเมอร์เดกาหรือเมอร์เดกาสแควร์ก็ขึ้นสู่ยอดเสาธงที่มีความสูงถึง เก้าสิบห้า เมตร ครั้งหนึ่งเสาธงแห่งนี้ได้รับการบันทึกให้เป็นเสาธงที่มีความสูงมากที่สุดในโลก เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงการได้รับมาซึ่งเอกราชของชนชาติมาเลเซีย จากสหราชอาณาจักรในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และถ้าเดินข้ามถนนไปยังฝั่งตรงข้าม ก็จะพบกับอาคารสุลต่านอับดุลซามัก หนึ่งในอาคารประวัติศาสตร์ของมาเลเซีย โดยอาคารแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตั้งชื่อตามพระนามขององค์สุลต่านผู้ครองรัฐ และเป็นที่ตั้งของหน่วยงานรัฐบาลในสมัยที่เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ รูปแบบของอาคารเป็นแบบมาโฮเมด ตัวอาคารสร้างด้วยอิฐที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยนั้น และเมื่อมองสูงขึ้นไปจะพบกับส่วนที่เป็นหอนาฬิกาสูง สี่สิบ เมตร ที่เรียกกันว่าเป็นบิ๊กเบนของมาเลเซียค่ะ แลนด์มาร์คที่หลายคนรู้จักของประเทศมาเลเซีย นั่นคือตึกแฝดเปโตรนัส เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางด้วยรถไฟฟ้า แล้วลงที่สถานี เค แอล ซี ซี ก็จะพบกับตึกนี้ทันทีค่ะ ว่ากันว่าใครที่เดินทางมายังประเทศมาเลเซียแล้ว ไม่ได้แวะไปถ่ายรูปกับตึกแฝดเปโตรนัส ถือได้ว่ามาไม่ถึงประเทศมาเลเซียเลยก็ว่าได้ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่บริเวณหน้าตึกเพโตรนัสค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของประเทศมาเลเซีย แล้วก็เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกค่ะ โดยตึกเพโตรนัสนะคะมีความสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง เมตร และมี แปดสิบแปด ชั้นด้วยกันค่ะ ตึกแฝดเปโตรนัสตั้งอยู่บริเวณใจกลางย่านธุรกิจของกรุงกัวลาลัมเปอร์ ที่แวดล้อมด้วยสวนสาธารณะ ออกแบบโดยเซซาเปลี ใช้งบประมาณการก่อสร้างถึง สองหมื่น ล้านบาท การออกแบบตึกได้รับแรงบันดาลใจจากเสาหินทั้งห้าของศาสนาอิสลาม ผสมผสานกับโครงสร้างเหล็กที่ห่อหุ้มในแต่ละจุด ทำให้เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามแปลกตา ภายในตึกนี้จะเป็นแหล่งของความรู้ ศิลปะ วัฒนธรรม ดนตรี บันเทิง และแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ และถ้าใครยังช้อปปิ้งไม่จุใจสามารถเดินทางไปยังย่าน Golden Triangle ย่านธุรกิจใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าและตึกระฟ้ามากมายค่ะ แต่ถ้าอยากช้อปปิ้งและพักผ่อนในรีสอร์ทสวนน้ำสวนสนุกกลางแจ้ง ลองเดินทางออกไปไกลสักหน่อยที่ซันเวย์พีระมิด ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่ด้านหน้าสร้างเป็นสฟิงค์และพีระมิด โดยซันเวย์พีระมิดมีทุกอย่างให้เลือกสรรแน่นอนค่ะ ปิดท้ายทริปท่องเที่ยวกรุงกัวลาลัมเปอร์ด้วยการขึ้นไปชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่ เค แอล Tower หรือมีนารากัวลาลัมเปอร์ หอคอยที่ติดตั้งเสาอากาศโทรคมนาคมเพื่อการสื่อสารของกรุงกัวลาลัมเปอร์ สร้างเสร็จประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มีความสูง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร และเป็นเสาอากาศที่สูงติดอันดับ ห้า ของโลก ณ เค แอล Tower นี้เราสามารถที่จะดื่มด่ำทิวทัศน์ที่สวยงามของกรุงกัวลาลัมเปอร์ได้อย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังวางแผนท่องเที่ยว ประเทศมาเลเซียอาจเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะการเดินทางจากประเทศไทยไปยังประเทศมาเลเซียในปัจจุบันถือว่าสะดวกสบายมากค่ะ โดยสามารถเดินทางได้ทั้งทางรถไฟและเครื่องบินค่ะ พันพิไลปุกหุด ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงานค่ะ
อ๋อ
ทีมมาแรงจริงนะคะ
ขอบคุณมากๆไหนน้องคนไหนน้องเสื้อเขียวใช่ไหมโอ้คนนี้ที่สุดแล้ว
เออน้องเสื้อเขียวอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่อย่าพลาดนะพี่อั๋น
ครับผม
ไปไหน
อืม
ถ้าลาเลยนี่มาเสียบแทนเลยนะ
อ๋อนี่พูดถึงตัวเองด้วยหรือเปล่าฮะ
ด้วย
อ่ามามาเราไปไหนกันดีเราไปวันนี้เมื่อปีนั้นกันดี
วันนี้เมื่อปีนั้น
ครับผม
กว่า